สะเดาเนี่ยผมให้เป็นอันดับหนึ่งในการในการที่พืชที่ง่ายที่สุด ทำไมผมถึงบอกว่าสะเดา สะเดาเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์นะครับผมคนที่ติดตามเคยดูคลิปผมเนี่ยก็จะรู้ว่า สะเดาเนี่ย มันมีอยู่ประมาณ สองสาม สายพันธุ์แต่ผมจะแบ่งเป็นสองชนิด คือหนึ่งสะเดาพื้นบ้าน สะเดาพื้นบ้านเนี่ย มันจะออกดอก ช่วงเดือนกุมภาเป็นต้นไปนะครับผมอย่างปีนี้จะออกช้า ออกช้าเพราะอะไรเพราะว่าฝนมันมาช้าฤดูกาลมันล่นลงไป เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยออกประมาณปลายปลายมกราแต่ปีนี้สะเดาบ้านจะออกนู่นแหละอาจจะกลางเดือนกุมภาหรือปลายเดือนกุมภาหรือบางบางต้นอาจจะไปถึงเดือนมีนาจะมีดอกนี่คือสะเดาบ้านนะครับผมส่วนสะเดาทวายนะครับผมสะเดาทวายมันก็จะมีอยู่แบ่งไปประมาณ สองสาม สายพันธุ์นะครับผมแต่ผมพูดว่าสะเดาทวายแล้วกันสะเดาที่ออกดอกเร็วที่สุดก็คือสะเดาทวายพันธุ์ขาวผ่องอย่างที่ผมปลูกอยู่อย่างเนี้ย เป็นต้นพันธุ์สะเดาทวายขาวผ่อง ปลูกปีเดียวนะครับผมปลูกปีเดียวไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ต้นจะสูงแค่เอวปีเดียวเนี่ยต้นสูงแค่เอวหรือสูงแค่หน้าอกเนี่ยปีเดียวออกดอกเลย ได้กินดอกเลยแต่มันอาจจะออกดอกไม่เยอะหมายถึงว่ามันออกดอกเต็มต้นนั่นแหละออกทุกกิ่งนั่นแหละแต่ว่า มันมีไม่กี่กิ่งไงเพราะนั้นปีแรกเนี่ยมันพอได้กินได้ขายบ้างนิดหน่อยได้แจกได้ขายบ้างนิดหน่อยพอปีที่สองปีที่สามเนี่ยมันจะได้ผลผลิตเต็มที่ทำไมสะเดามันง่าย สะเดาสะเดามันง่ายเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีต้นทุนในการผลิตเลยไม่มีต้นทุนในการดูแลซื้อแค่กิ่งพันธุ์มาครั้งเดียวเอง ปลูกเนี่ย ดูแลน้ำช่วงหนึ่งถึงสองเดือนแรก พอมันแตกยอดใหม่รากมันเดินสองเดือนเนี่ย เป็นแน่ๆแล้ว หลังจากนั้น เราไม่ต้องดูแลมันอีกเลย ไม่ดูแลมันอีกเลยเป็นยังไง ไม่รดน้ำ ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ทำไมไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเพราะมันแข็งแรงและทนทานต่อโรค มันเป็นพืชที่ทนแล้งไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องรดน้ำมันก็อยู่ได้เองเติบโตได้เอง แต่ถ้าเราจะบำรุงในปีแรกอยากให้มันโตเร็วๆเนี่ยเราก็อาจจะใส่ปุ๋ยให้มันเยอะหน่อยแต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ย เราก็ต้องมีช่วงเวลาเดี๋ยวจะผมจะบอกเอ่อช่วงเวลาที่ไม่สมควรใส่ปุ๋ยคือคือมันจะเป็นช่วงที่มันใกล้ๆออกดอกเพราะว่าสะเดาเนี่ยถ้าเราให้ปุ๋ยมันไปเยอะเนี่ย ถ้าเราให้ปุ๋ยมันเยอะมันจะเขาเรียกว่ามันจะงามใบบ้าใบ แล้วมันไม่ออกดอกคือมันจะออกแต่ใบไม่ยอมออกดอกถ้าเราให้ปุ๋ย แต่ถ้าเราปล่อยตามธรรมชาติไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงที่ไม่ฉีดเพราะว่ามันไม่มีโรคมารบกวนไม่มีแมลงอะไรมารบกวนมันจะไม่เป็นโรคมันอาจจะมีบ้างที่มันเป็นเพลี้ยไฟ มาทำให้ใบมันเหลืองใบมันหงิกแต่มันไม่มีผลต่อมัน มันทนทาน มันจะไม่มีผลกระทบต่อมันเลย ไม่กระทบผลต่อการเจริญเติบโตของมัน เพราะฉะนั้นมันเป็นต้นไม้ที่ไม่มีต้นทุนในการดูแล ผมบอกว่าไม่มีการต้นทุนในการดูแล สะเดาทวายขาวผ่องเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันออกก่อน ออกดอกช่วง กลางเดือนตุลาหรือจนถึงปลายเดือนตุลาปีนี้นะครับผมของผมสะเดาที่ต้นที่ผมปลูกอยู่เนี่ย เริ่มออกดอกมานิดหน่อยมันจะออกช้าปีนี้อย่างที่ผมบอกสะเดาฤดูกาลมันเลื่อนไปเพราะว่าฝนมันมาช้าอาจจะเริ่มออกดอกเยอะขึ้นเนี่ยประมาณช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกาคือต้นเดือนหน้าเนี่ยอีกประมาณสักอาทิตย์หน้านี่แหละ มันจะเริ่มออกดอก มูลค่าของมันอยู่ที่อะไร มันออกก่อน มันมีดอกออกก่อน และ เราได้ขายก่อน มีเพื่อนๆมาบอกเหมือนกันว่าบางทีมีมาคอมเมนต์หรือเพื่อนๆที่มาชมสวนเนี่ยบอกโอ้โหหน้าสะเดาเนี่ยเวลามันออกมาเนี่ยขายไม่ได้เราก็ขายกำละห้าบาท แทบจะไม่มีคนซื้อเพราะสะเดามันเต็มไปหมดเลย อันนั้นคือช่วงที่สะเดาบ้านออกมันเต็มตลาดแน่นอนแต่ถ้ามันออกก่อนฤดูออกนอกฤดูเนี่ย มันมีมูลค่า ราคาสะเดาเป็นไงดอกมันราคาเขาขายกิโลเท่าไหร่ตอนนี้นะครับผมสำหรับ แปลงที่มันออกผลผลิตแล้วมันมีแปลงเกษตรที่เขาทำ สะเดาถวายพันธุ์ขาวผ่องเนี่ยเขาออก ช่วงนี้บางบางบาง บางแปลงเขาก็ออกตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลนะครับผมนี่คือราคาดอกสะเดา นะครับผมมันแพงอีตอนที่มันสาเหตุที่มันแพงก็คือมันออกก่อนมัน มันได้คนเออมันได้กินก่อนไงคนที่ชอบกินสะเดาเนี่ยถามว่าโอ้สะเดาเนี่ยมันคนกินสักกี่คนมันเป็นคนหนุ่มคนสาวเขาจะมากินหรือเปล่าคนหนุ่มคนสาวเขากิน เค เอฟ ซี กินหมูกระทะ มันเขาจะกินสะเดาเหรอ คือประเทศไทยตอนนี้นะครับผมส่วนใหญ่แล้ว คนสูงอายุเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้น คนสูงอายุอย่างเราเราเนี่ยชอบกินผักสะเดาเพราะนั้นมันจะขายง่ายแล้วก็ขายดี เพราะว่ามันออกก่อน และมันไม่มีที่อื่นไม่มีคู่แข่งคือสะเดาเนี่ย ถ้าเราไปบอกให้คนอื่นปลูกเนี่ย เขาไม่มีความรู้ว่ามันทำอะไรได้ยังไงมันออกดอกยังไงเนี่ยเขาไม่มีทางปลูกนะครับผมไม่ปลูก คนที่มาดูคลิปผมเนี่ยก็เพิ่งจะรู้กันว่ามูลค่าสะเดานี่มันเยอะนะครับผม สะเดาต้นหนึ่งนะครับผมพออายุสามปีเนี่ย รายได้ในการตัดดอกขาย ต้นละ หนึ่งพัน บาทไม่ขาดนะครับผม แต่ส่วนใหญ่แล้วได้มากกว่านั้นนะพันหนึ่งสองพันหรือสามพันต่อต้นต่อปีนะครับผม ระยะเวลาในการตัดดอกเนี่ย ประมาณสัก สี่เดือนคือตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยจนถึงเดือนกุมภา พอเดือนกุมภาเนี่ยสะเดาบ้านออกเนี่ยสะเดาเต็มตลาดแล้วราคาไม่ดีผมก็ไม่ตัดขายนะครับผมผมหยุดตัดเลย ผมปล่อยผมปล่อยให้มันเป็นเมล็ด แล้วผมก็เอาเมล็ดมาขาย หรือถ้าผมอยากจะตัดดอกผมก็ตัดดอกแล้วมามาถนอมอาหาร ทำเป็นสะเดาแห้ง ถนอมอาหารเป็นสะเดาแห้งเอาไว้ขายตอนที่ไม่มีสะเดาขายคือหมดฤดูสะเดา เพราะว่าสะเดาพื้นบ้านเนี่ยเวลามันออกดอกเนี่ยนะครับผมสะเดาพื้นบ้านนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวฟังไปสับผมผมพูดไปสลับไปสลับมาสะเดาพื้นบ้านเนี่ยเวลามันออกดอกเนี่ย มันออกดอกแค่ดอกเดียวครั้งเดียวต่อกิ่งนะครับผมกิ่งไหนกิ่งไหนที่มันมันออกมาเนี่ย มันออกครั้งเดียวพอเราตัดไปปุ๊บมันไม่ออกใหม่ สะเดาทวายเนี่ยพอเราตัดไปนะครับผมเดี๋ยวผมเอากิ่งสะเดามาให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับในกิ่งสะเดา พอเราตัดไปนะครับผมเนี่ยสะเดาเนี่ยมันจะออกที่ปลายยอด ที่ปลายยอดเนี่ยมันจะออกดอกมาพอเราตัดไปนะครับผมเราตัดไปปุ๊บตัดไปแล้วดอกนี้ออกหมดไปแล้ว มันจะออกดอกใหม่ ที่กิ่งเดิมนะครับผมมันจะออกดอกใหม่เป็นครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่จนเราตัดสุดโคนกิ่ง พอเราตัดหมดเลยทุกกิ่งเนี่ยเราตัดออกไปหมดแล้วทีนี้มันออกตามลำต้นอีก ดอกออกตามลำต้นอีกถ้าเราตัดไปจนเหลือแบบเป็นต้นแบบก้านธูปนะครับ มันจะออกดอกตามลำต้นตอนกิ่งใหญ่ๆ นี่คือลักษณะการออกดอกของสะเดานะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเก็บผลผลิตสะเดาเนี่ยวนไปวนมาวนไปวนมาผมมีสองร้อยต้นเนี่ยผมแบ่งเป็น สี่วันนะครับผมตัดทีละสามสิบต้นสี่สิบต้น ห้าสิบต้นวนไปแล้วก็ไปไปขายที่ตลาดหรือไปส่งแม่ค้าที่ตลาดนัด เพราะนั้นมันจะมีรายได้ตลอดในสี่เดือน วันหนึ่งเนี่ย ห้าร้อยถึงพันบาทเนี่ยได้แน่ๆนะครับผมสำหรับการตัดดอกสะเดาขายซึ่งใครเคยดูคลิปที่มันผ่านมาเนี่ยเวลาผมตัดดอกสะเดาผมก็จะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูว่าดอกสะเดาเนี่ยผมขายมานานแล้วขายดีนะครับผมขายดีคนนิยมทานดอกสะเดานะครับผมบางคนเข้าใจว่า โอ้สะเดาเนี่ยมันเวลามันออกดอกเนี่ยโอ้โห สะเดาพื้นบ้านออกเนี่ยแจกยังไม่เอาเลยเพราะว่าเขามีกินตามทุ่งนาก็มีข้างทางก็มี นั่นคือฤดูที่มันมีเยอะ คือสะเดาพื้นบ้านแต่สะเดาพันธุ์นี้นะครับผมมันเป็นพันธุ์ขาวผ่อง พันธุ์ขาวผ่องมันออกก่อนมูลค่ามันมันคือคนไม่เคย <coughs> ไม่เคยขายดอกสะเดาเนี่ย ไม่เคยขายดอกสะเดาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากปลูกนะครับผมไม่อยากปลูกแต่มูลค่ามันเยอะมากนะครับผม คือ ถ้าคนทำนานะครับผมเอาสะเดาไปปลูกที่บนคะนาเนี่ย ปลูกได้เป็นยี่สิบสามสิบต้นรอบๆคะนากระทงหนึ่งเดียวเนี่ยไม่ต้องถึงไร่หรอกกระทงเดียวรอบคะนาเนี่ย ได้ข้าวได้ได้เงินมากกว่าปลูกข้าวหลายเท่านะครับผมคือต้นหนึ่งเนี่ยได้แล้วหนึ่งพัน แต่นาเนี่ยไร่หนึ่งถึงจะได้พันหนึ่ง กำไรนะครับผมหมายถึงกำไรแต่อันนี้ไม่ต้องลงทุนกับมันเลย เราได้แล้วปีละปีละพันต่อต้นขั้นต่ำนะครับผมขั้นต่ำต่อต้นนี่คือ พืชที่มัน ดูแลน้อยไม่ต้องดูแล ทำไมถึงเราบอกว่าต้องใช้พืชที่มันดูแลน้อยและต้นทุนการผลิตน้อยสาเหตุก็คือเราต้องเข้าใจนะครับผมเข้าใจระบบของสังคมไทย คือสังคมไทยเนี่ยจะมองผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย มันไม่แพง มันขายแพงไม่ได้ ยกเว้นเราขายเองตั้งราคาเอง คือสังคมจะ คล้ายๆกดราคาเรา ราคาสินค้าเกษตรมันก็เลยไม่แพง พอมันไม่แพงมากเนี่ยถ้าเรามีต้นทุนในการผลิตเยอะ ต้นทุนในการดูแลสูงเนี่ย <coughs> ถ้ามันขายแล้วราคามันถูกขึ้นมาเนี่ย เราก็จะขาดทุน เพราะว่ามีรายได้ไม่เพียงกับ ไม่เพียงพอกับ กับต้นทุนที่เราจ่ายไป กับต้นทุนที่เราดูแล เพราะฉะนั้น <coughs> เวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ย ถ้าต้นไม้ต้นไม้ชนิดไหนมันดูแลง่าย ไม่มีต้นทุน เราจะไม่มีทางขาดทุนเลย มีแต่ว่าจะได้มากหรือได้น้อยนะครับผม